ส่วนในเรื่องของการพบเห็นการทุจริตก็
อืม
อย่างที่ในสกู๊ปข่าวได้แจ้งไปเลยก็คือสามารถโทรแจ้งได้หนึ่งสี่สี่สี่นะคะหนึ่งหนึ่งตัวสี่สามตัวนะคุณผู้ชมหากพบเห็นสามารถร้องเรียนได้
อืม ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคะจะพาไปดูในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะซึ่งสิบพรรคการเมืองค่ะร่วมแสดงวิสัยทัศน์แก้วิกฤตเชียงรายหลากหลายข้อเสนอหาทางออกแม่น้ำปนเปื้อนและปัญหาอื่นๆของจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายกลุ่มเชียงรายวอชร่วมกับศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายสำนักวิชานิติศาสตร์สำนักวิชานวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงและพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงรายจัดเวทีแสดงวิสัยทัศน์ผ่าทางตันเชียงรายกลางวิกฤตที่ต้องร่วมแก้ไขมีผู้เข้าร่วมกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนซึ่งมีพรรคการเมืองค่ะส่งตัวแทนมาร่วมแสดงวิสัยทัศน์สิบพรรคได้แก่พรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคโอกาสใหม่พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลวัตพรรคไทยก้าวหน้าพรรคปวงชนชาวไทยและพรรคไทยก้าวหน้าโดยมีประเด็นหลักหกประเด็นค่ะประกอบด้วยประเด็นการปนเปื้อนสารโลหะหนักในแหล่งน้ำยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะสแกมเมอร์และขบวนการค้ามนุษย์สถานการณ์มลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และพิษปนเปื้อนในแหล่งน้ำการใช้เงินในการเลือกตั้งเกินกฎหมายกำหนดการสนับสนุนศิลปินของภาครัฐและการแก้ปัญหาสถานะบุคคลค่ะ
ตัวแทนจากทั้ง สิบ พรรคการเมืองต่างแสดงวิสัยทัศน์ต่อประเด็นต่างๆ ทั้ง หก ประเด็นตามแนวทางนโยบายของพรรคตนเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่มองถึงการแก้ปัญหาสารปนเปื้อนโลหะหนักในแม่น้ำสายสำคัญ ว่าต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ รวมถึงปัญหาการทุจริต และการปราบปรามสแกมเมอร์ โดยบรรยากาศการอภิปรายก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ ผู้เข้าร่วมต่างส่งเสียงฮือฮาและปรบมือเป็นระยะเมื่อได้ยินนโยบายที่ถูกใจ หรือมีคำตอบที่โดนใจ ทั้งนี้ในช่วงท้ายค่ะก็ได้มีการเปิดให้ภาคประชาชนตั้งคำถามต่อตัวแทนพรรคการเมืองด้วยเช่นกันค่ะ